จะดีไหมครับถ้าเกิดว่าร้านค้าของคุณเนี่ยจะมีคนไปใช้บริการมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำโฆษณาเลย จะดีไหมครับถ้าเกิดว่าคนทั่วประเทศสามารถที่จะไปใช้บริการที่ร้านคุณ แล้วคุณก็จะมีลูกค้ามากขึ้นด้วยโปรเจกต์ BigShop ของเราฮะวันนี้ iBigbot จะมาบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจนะครับโรงแรมรีสอร์ทที่พักร้านอาหารร้านกาแฟเบเกอรี่ร้านตัดผม สปา ร้านขายขนมนะครับหรือจะเป็นร้านขายของชำหรือร้านขายอะไรก็ได้นะครับที่คุณมีหน้าร้านเนี่ยคุณมีโอกาสเพิ่มลูกค้ามากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นี่คือ BigShop ครับ BigShop เนี่ยเป็นระบบอยู่บน AI BigBot ครับ สมาชิกของ AI BigBot นะครับไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับเขาจะ search หาร้านค้าของคุณทำไมเป็นแบบนั้นรู้ไหมครับอย่างผมอยู่เชียงใหม่นะอยู่เชียงใหม่นะ เวลาผมจะไปกินข้าวซอยอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะต้องดูที่ AI ก่อนว่ามีร้านไหนบ้างที่เป็นพันธมิตรกับ BigBot AI ผมจะไปที่นั่น เพราะผมเป็นสมาชิก BigBot เพราะว่าผมใช้บริการผมจะมี Payback คืนกลับมา ผมเลยต้องไปนะแล้ววันหนึ่งผมไปเที่ยวจังหวัดทางอีสานบ้างผมไปขอนแก่น แล้วผมก็บอกว่าผมอยากได้ที่พักที่เป็นพันธมิตรกับ BigBot ผมก็ให้ AI เนี่ยนะครับนำทางผมด้วยระบบ map เลย จะพาผมเนี่ยไปถึงรีสอร์ทของคุณเลย แล้วคุณก็จะมีลูกค้ามากขึ้น ไม่ใช่แค่ในจังหวัดนะครับ คนที่เป็นสมาชิก BigBot ที่อยู่ทั่วประเทศ แม้จะอยู่ใกล้ร้านคุณ หรือจากใต้ไปเที่ยวเหนือ จากเหนือไปเที่ยวอีสานที่ไหนก็ตาม บนประเทศนี้นะฮะ เขาสามารถใช้บริการร้านคุณได้ทุกคน แล้วคุณก็จะมีลูกค้ามากขึ้น เพราะว่าสมาชิก AI BigBot เนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี และจะมีอยู่ทั่วประเทศฮะ นั่นหมายความว่าบริการของคุณมีโอกาสที่จะมีลูกค้ามากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำโฆษณา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย การร่วมเป็นพันธมิตรกับ BigShop เนี่ยนะครับแค่คุณใช้วิธีการลงทะเบียนใส่ข้อมูลนี้เรียบร้อย ถ้าเกิดอนุมัติคุณจะมีร้านชื่อร้านของคุณเนี่ยจะมีชื่ออยู่บน AI BigBot แล้วคุณก็รอรับลูกค้าที่เป็นสมาชิก BigBot ได้เลย ง่ายแบบนี้จริงๆฮะ ใครสนใจในโปรเจกต์ BigShop นี้นะครับ ก็ไปที่โปรไฟล์นะครับ และติดต่อฮะ แล้วสอบถามมานะครับว่าอยากร่วมเป็นพันธมิตรหรือสนใจ BigShop เดี๋ยวผมจะตอบข้อมูลไปครับ